เมื่อถามมาแหม่มก็จะตอบให้นะคะ เพิ่นถามว่าอำเภอคงตำบลอะไรเนาะบ่ได้พูดโคราชนี่จ้ะแหม่มเป็นคนตำบลหนองมะนาวเด้อค่ะตำบลหนองมะนาวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ที่แหม่มพูดเป็นภาษาอีสานเพราะว่าแหม่มถนัดอีสานมากกว่า เป็นลูกครึ่งนะคะแหม่มเป็นลูกครึ่งระหว่างบุรีรัมย์กับโคราชแล้วปู่ย่าตายายของแหม่มน่ะ เป็นคนสอ่าเป็นคนมหาสารคาม แล้วแกย้ายถิ่นฐานมาอยู่โคราชตั้งแต่สมัยแกเป็นเด็กน้อย แกย้ายมาตามพ่อตามแม่แกเนาะค่ะย้ายมาอยู่อำเภอคง มาอยู่ตำบลหนองมะนาวนี่ มาตั้งโลกลากอยู่นี่ แล้วที่นี่พ่อแหม่มน่ะ ก็เลยไปรู้จักกับแม่ แม่เป็นคนบุรีรัมย์แล้วปู่กับย่าแหม่มน่ะเป็นคนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแค่ย้ายมาอยู่โคราชเฉยๆ ต้นกำเนิดเลยคือเป็นคนสารคาม แต่ว่าถามว่าแหม่มเคยไปไหมสารคามแหม่มไม่เคยไป แล้วถามว่าภาษาโคราชพูดได้ไหม พูดได้แต่ว่าภาษาโคราชเป็นภาษาที่แบบรองจากภาษาที่แหม่มใช้ประจำคือภาษาอีสานเพราะว่าบ้านแหม่มน่ะพูดภาษาอีสานทุกคนเลย ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดก็คือก็คือพูดภาษาอีสานเห็นไหมเวลาแหม่มพูดโคราชแหม่มก็จะพูดตกภาษาอีสานแบบนี้ แต่ถามว่าพูดได้ไหมได้พูดภาษาอีสานได้แต่ว่าไม่ถนัด <laughs> ก็เลยที่เป็นสำเนียงครึ่งอีสานครึ่งโคราชประมาณนี้แหละค่ะ ก็เลยบอกจิจิมาเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่น่ะ ไปเจอกันแล้วก็แม่เป็นคนบุรีรัมย์แต่พ่อน่ะเป็นคนโคราชแต่ ต้นกำเนิดของพ่อจริงๆน่ะไม่ใช่คนโคราชพ่อน่ะเป็นคนสารคาม คือปู่กับย่าย้ายมาอยู่โคราชตั้งแต่พ่อยังไม่เกิดเนาะจ้ะก็เลยย้ายมาอยู่นี่ก็เลยมาตั้งรกรากอยู่ตำบลหนองมะนาวนี่เลย ถามว่าโคราช ไม่ใช่ว่า อ่าจังหวัดโคราชที่พูดแค่ภาษาโคราชนะคะ พูดหลายภาษาแล้วแถวแถวหมู่บ้านแหม่มคือจะมีแต่ภาษาอีสานทั้งนั้นเลยแล้วหมู่บ้านของแหม่มนะครึ่งหนึงครึ่งบ้านเป็นภาษาโคราช อีกครึ่งบ้านเป็นภาษาอีสานก็เลยมีสองภาษารวมกัน แต่สำหรับแหม่มแหม่มถนัดภาษาอีสานมากกว่า เพราะว่าปู่ย่าตายายแล้วก็พ่อแม่แหม่มเป็นคนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์แล้วพูดภาษาอีสานก็เลยเป็นคน ที่ว่าไม่ค่อยเก่งภาษาโคราช แต่ถามว่าพูดได้ไหมฟังรู้เรื่องไหมพูดได้แต่ว่าพูดไม่คล่องไม่ถนัดก็เลยเวลาแหม่มเอาไปพากย์คลิปน่ะ คือพี่คนนี้ที่ที่มาคอมเมนต์ใช่ไหมที่เป็นงานพีคที่แหม่มไปแล้วแหม่มที่เอาเก็บภาพบรรยากาศมาแล้วแหม่มก็ที่พากย์เป็นภาษาอีสาน พี่เขาก็เลยมาคอมเมนต์ว่าอยู่ตำบลอะไรเนาะทำไมไม่พูดภาษาโคราช เป็นคนโคราช แต่ทำไมไม่พูดโคราช ก็เลยจึงมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละค่ะแหม่มเป็นคนโคราชก็จริง แต่ว่า เป็นลูกครึ่ง <laughs> ลูกครึ่งโคราช บุรีรัมย์บ้านบ้านบ้านแม่ของแหม่มญาติพี่น้องของแหม่มฝั่งตากับยายนี่อยู่บุรีรัมย์อยู่อำเภอพุทไธสงค่ะ ก็เลยเลยได้สองภาษา แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าถนัดนะ ภาษาโคราชบ้านแหม่มก็ไม่ใช่ว่าจี้โคราชจ๋านะ เป็นโคราชครึ่งนึงอีสานครึ่งนึงอะไรอย่างงี้น่ะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังจ้าเผื่อว่าคนโคราชบ้านเองไม่รู้เนาะค่ะว่าแหม่มน่ะเป็นคนโคราชจริงๆแหม่มเป็นคนโคราชเด้อจ้า คนโคราชหน้าตาอย่างงี้แหละ <laughs> เป็นโคราชจ้าเป็นคนโคราชภูมิลำเนาก็คือตอนนี้ทะเบียนบงทะเบียนบ้านก็คือเป็นคนโคราชร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะคะเผื่อว่าที่มีเพื่อนๆคนใหม่มารู้จักแล้วคือแบบมาติดตามแต่ว่ายังไม่รู้จักแหม่มเนาะแหม่มชื่อแหม่มนะ ชื่อแหม่มอยู่โคราชค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อค่ะ เอาไว้เดี๋ยวมีคลิปดีๆจี้มาทำให้ดูเด้อค่ะ ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ